สวัสดีครับสวัสดีแฟนเพจนะครับ วันนี้ จะว่าเป็นนอกสถานที่ก็ได้นะครับแต่ว่า ช่วงเวลารอ นะครับผมจะ ตอบ ปัญหาที่ถามมาทางคอมเมนต์นั่นแหละนะครับของ YouTube จริงๆอยากจะแนะนำให้ไปถามในเพจนะ inbox เพจอาจารย์ทนายมานพนะครับแต่ว่าในเมื่อถามมาแล้วก็ตอบเป็นคลิปประกันนะครับเผื่อว่าหลายๆคนจะสงสัยด้วยกันเนาะก็จะได้รู้คำถามมีว่า รถมอเตอร์ไซค์เนี่ย ถือเอาระยะเวลาผิดนัดเนี่ยสามงวดเหมือนกันไหมกับรถยนต์นะครับคำถามมีแค่นี้นะ ว่ารถมอเตอร์ไซค์เหมือนกันไหมนะ คืออย่างนี้ บรรดารถมอเตอร์ไซค์รถยนต์ นะรถกระบะรถเก๋งเนี่ยนะครับคำว่ารถยนต์นะรถกระบะรถเก๋งมอเตอร์ไซค์ สามประเภทเนี่ยอยู่ในข้อบังคับของ คณะกรรมการควบคุมสัญญา นะ ที่บอกว่าจะต้องมีการ ผิดนัดเนี่ยสามงวดติดกันถึงจะบอกเลิกสัญญาได้ นะครับส่วนรถไถ รถบรรทุกรถอ่า รถรถสิบล้อนะพวกนี้ไม่ได้อยู่ในเงื่อนไขนะรถไถก็คือรถประเภท รถ ที่ชาวสวนเขาเอาไปใช้อะนะครับเช่าซื้อไปใช้อะนะครับรถไถที่นั่งอยู่บนรถแล้วขับไถสวนนะครับรถนวดข้าวรถอะไรพวกนี้นะครับอันนี้ไม่ได้อยู่ในเงื่อนไข ข้อบังคับของ คณะกรรมการควบคุมสัญญาเพราะฉะนั้นรถพวกนี้ในสัญญาเขียนไว้แค่งวดเดียวก็ถือว่าผิดนัดแล้วนะเพราะฉะนั้นรถมอเตอร์ไซค์รถยนต์คือรถเก๋งรถกระบะอ่ารถอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับรถจิ๊บนะรถอ่าสปอร์ตรถอะไรเนี่ยนะครับ ที่ไม่ใช่รถไถที่ไม่ใช่รถบรรทุกที่ไม่ใช่รถสิบล้อ อันนี้ สามงวดติดกัน นะเขาก็คุณผิดนัดสามงวดติดกันเขาถึงมีสิทธิ์บอกเลิกสัญญา เข้าเงื่อนไขนี้ เมื่อบอกเลิกสัญญาแล้วจะมีระยะเวลาให้ปฏิบัติตามนะก็คือเอาเงินมาคืนเขาเนี่ย นะครับ ภายในสามสิบวัน นะเมื่อครบสามสิบวันแล้วเนี่ยก็ถือว่าการบอกเลิกสัญญามันสิ้นสุดลงโดยสมบูรณ์ แต่ถ้ายังไม่ครบสามสิบวันชำระหนี้ได้ไหมได้ โดยใช้เงินที่เหลือหมายความว่าค้างมาสามงวดสี่งวดเอาเงินสามงวดสี่งวดไปใช้ นะให้กับไฟแนนซ์การบอกเลิกสัญญาก็สิ้นสุดไป การชำระเงินตรงนี้จะประกอบไปด้วยเงินค่างวดที่ค้างมาสามงวดสี่งวด นะห้างวดแล้วแต่ บวกกับค่าปรับกรณีชำระล่าช้าบวกกับ ค่าทวงถามนะครับสามอย่างเนี่ยรวมด้วยกัน เคลียร์มันจะเคลียร์นะแล้วก็เดินหน้าใหม่ผ่อนชำระต่อไปใหม่ได้ นะครับ ให้นะครับหลายคนถามอีกว่า แล้วในช่วงก่อนครบสามสิบวันไม่ นะถ้าเขามายึดรถเนี่ยให้ไหมสมควรให้ไหม ไม่ต้องให้ครับ เพราะการบอกเลิกสัญญาบางยังไม่สมบูรณ์ยังไม่ครบกำหนดระยะเวลา ถ้าคุณให้เท่ากับคุณยอม แต่ถ้าคุณไม่ให้ได้ไหมได้ เขามีสิทธิ์ยึดไปก่อนครบสามสิบวันไหมไม่มีสิทธิ์นะครับ เคลียร์ตามนี้เนาะมันเหมือนกันนะครับกับมอเตอร์ไซค์นะครับโอเคคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆในช่วงคั่นเวลาแล้วกันนะครับเจอกันในคลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ